ใส่กรอกหมูแล้วเนี่ยมันเสียบ
หอม
สุดยอดบ่
เนื้อ สุดยอดคือใบอ่อน
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง
ดีค่ะ
สวัสดีครับครับวันนี้ก็อยู่กับยายหลอนครับพี่น้อง ยายหลอนสิเฮ็ดหยังกินน้อมันเนาะ
มื้อนี้สิปิ้งปลาร้าใส่กันกับ
เบื้อ ปิ้งหยังก่อ
ปิ้งปลาร้า
เบื้อปิ้งปลาร้าพี่น้อง
ปิ้งปลาแดก
<laughs> ครับพี่น้องก็ได้ปลาแดกมาว่าที่ว่าสิปิ้งเนาะแม่เนาะ
แม่น
ปิ้งห่อใส่ใบตองเพิ่นว่าพี่น้องมันสิหอมเพิ่นว่าโอ
แม่น้
ยพุ่นน่ะ แล้วก็มีไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อนะครับเด้อ
ไส้กรอกนอก
หม่ำเนาะมื้อนี้สิเป็นเมนูง่ายๆเลยครับเด้อ
ปิ้งเอามื้อนี้
เอาวันนี้ปิ้งเอาแม่เนาะแม่นบ่
ปิ้งเอามันจังสุกจังแซ่บ
กินสุกเฮาก็ได้กินสุกดีกว่า
แม่นไปเลย
ปิ้งใส่ใบตองนะพี่น้องมันจะหอมเด้อครับเด้อ อ๋อที่เพิ่นสิปิ้งใส่ ห่อ มันบ้านเฮาแหละพี่น้องกินง่ายๆเฮาเอาห่อ เตาเพิ่นก็อันนั้นเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นดังไฟเรียบร้อยเด้สองเตาพุ่นเด้อเพิ่นเฮ็ดยายหลอนเพิ่น
นี่
นี่เฮ็ดว่า เฮ็ดดีขนาด ปิ้งปลาแดกนะพี่น้องเรียบร้อยแล้วปิ้งปลาแดก
บานนี้ปิ้งไส้กรอกได้บานนี้
มีไส้กรอกต่อแม่
แม่น ปิ้งไส้กรอกต่อได้บานนี้
อันนี้เป็นเมนูง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อกินง่ายๆเฮานั่นแหละ ไส้กรอกก็เพิ่งเฮ็ดเท่ากับแล้วครับพี่น้อง เฮ็ดเท่ากับแล้วก็เลยสิปิ้งเลยเอาเนี่ยโอ้ขาวจนพูนแท้ละ ตัวปิ้งใส่กันเบิดแม่
หยัง
นี่อีก3ขวดแล้ว
เอาโอ้ยบ่มันใหญ่โพด
โอ้มันใหญ่โพดบ่เอา
ต้องเอาแบบนี้ซะก่อน ปิ้งเทื่อเดียวบ่ได้เด้มัน
มันจะบ่ไหลหนีบ่ไหลน้ำนะ
โอ้ยนั่นให้มันย่อยออกน้ำมัน
โอ้
ให้มันไหลออกเลยน้ำมัน
พี่น้องก็สูตรนี่ก็ดีเด้อพี่น้องเด้อแนะนำให้พี่น้องคันผู้ใดซื้อไปเนาะก็ แนะนำเป็นปิ้งเนี่ยมันสิดีนะแม่เนาะมันดีกว่าเฮาทอดมันเพิ่มน้ำมันเด้
แม่น กลัวเด้เพิ่มน้ำมันเด้อันนี้มันบ่มีน้ำมันเด้นี่
อันนี้บ่มีน้ำมันไหลน้ำมันเลยครับ
แบบนี้เลย
นี่อันนี้ไส้กรอกเนื้อเนาะ
แม่นตัวนี้ไส้กรอกเนื้อ
แต่หม่ำมันบ่ต้องปิ้งใส่ก็ได้หม่ำมันเพราะว่าหม่ำมันบนมัน คือใส่นี่ให้มันหอมพี่น้องเด้อสูตรนี่ล่ะสูตรใส่ใบตองมันสิหอมหอม ปิ้งมามันสิหอม แล้วก็ไล่มันก็สิน้อยลดมันน้อยลงครับเป็นไส้กรอกหมูครับ ห่อจักสอนจักอัน
ส่วนสอง
อ๋อสองอันเนาะ
เดี๋ยวตัวนั้นสุกก่อน เอาใส่ตัวนี้
ก็เดี๋ยวตอนนี้ไปรออีกทีนึงพี่น้องเดี๋ยวมันสุกกันนะครับเนาะเดี๋ยวจะเปิดพี่น้องเบิ่งอีกทีนึงเอาถ่ายเบิ่งเลยครับเด้อ อ้าวเนาะฝั่งหนึ่งคือสิใหม่ห่วยเป็นตะใหม่ใช่ไหม
ฮึบ บ่ไหมมันสองสามสามสั่นเนาะ
อ๋อบ่ใหม่เนาะ สองโอ้มันใหม่ข้างนอกใหม่ข้างนอก
สามสั่น
เนาะ
ฮึบนี่
โอ้น้ำไหลน้ำนัวมันไหลออกได้น่ะ
โอ้ยบ่ไหลแล้วปลาแดกมันมีทางหั่นอยู่
อ๋อ พี่น้องโอ้
เฮ็ดคนละแบบเด้
จะเสียบพี่น้องเนาะหอมใส่ได้ปะเนี่ย
หอมแล้วคันเฮ็ดแล้วหอมหอมถ้าย่างใส่ไฟสิเหี่ยวดีเขาคุณ
หอมใบตอง หอม หม่ำนี่บ่
เออ
มันห่อใบตองทาแล้วพี่น้องห่อใบตองทาแล้ว
โอ้
อากาศก็มื้อนี้ร้อนพี่น้อง ดำหน้าแล้วเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยไข่อยู่แล้วล่ะแล้วแล้วพี่น้องมื้อเดียวก็แล้ว
เหือจน
ร้อนขนาดอากาศเนาะนี่แม่เนาะ
แม่นอยู่
อากาศเบิ่งยายร้อนไปดำหน้าหลายมื้อดำเบิดเลยพี่น้อง
<laughs> สี่ห้ามื้อ
สี่ห้ามื้อว่าซั่นยายร้อน
ดำเบิด
หาเหรียญให้หน้าว่าซั่นพี่น้อง
โอ้มาฮ้อนแท้
อ้าว บรรยากาศร้อน
พุ่นน่ะเหงื่อจนไหล
อ้าว มันสุกแล้วบ่ครับสุกแล้วบ่
สุกแล้วสุกแล้วมันโดนแล้ว
อ้าวปลาร้ามาเนาะ เนาะ
เอาออกจากมาหีบซื่อๆเนาะเอาตัวนั้นใส่เนาะ
เออนี่แหละ
ยามสิกินเฮาจะไข
โอ้สุกคักตัวละ
สุกคัก
โอ้เอา ปลาร้าพี่น้อง
บ่ได้ใส่บัดนี้
อันนี้ยังนี่อันนี้เนื้อบ่นี่
เนื้อหมูนี่
เนื้อหมูหรือเนื้องัว
โอ้สมอันแม่นแม่นแม่นเนื้องัว
จักเนื้อจักสุ่มมาได้ยายก่อน
เนื้อ
เออ
ไส้กรอก
ไส้กรอกเนื้อครับไส้กรอกเนื้อ
ไส้กรอกเนื้อ
ห่อใส่ใบตองอ้าว ห่อใส่ใบตองจังหอมพี่น้อง แนะนำเด้อพี่น้องเด้อแนะนำใส่ห่อใส่ใบตองนะครับเด้อมันสิออกมา หอมๆไร้น้ำมันพร้อม
โอ้ยเหงื่อ เหงื่อมันร้อนหลายว่ะ
เออ นี่ก็ มีฮอดลูกน้องยายหลอนได้พี่น้องเด้อลูกน้องยายหลอน 2-3 ตัวพุ่นเด้ ลูกน้องเพิ่นใหญ่ไว้เลยเด้นะครับเนาะ
เออใหญ่ไว้
มื้อนั้นตั้งแต่อาทิตย์เดียวเท่านั้นเนาะพุ่นตัวใหญ่นึงโอ้ พี่น้อง ว้าย <laughs> เอาพี่น้องเอาบรรยากาศบ้านๆเฮามาให้เบิ่งนำนะครับ
ไปเบิ่ง
เอาแม่สุกแล้วตัวแม่เอามาโลดเอาตัวนั้นมาโลดเออ สุกแล้ว ตัวนี้ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อเนาะ
เออ
เออเดี๋ยวค่อยไปแกะตอนอันเฮาก็ได้ หอมดีนะพี่น้องเลย โอ้ย โอ้ถอดออก ถอดออกดังจวดๆเลยว่าซั่น เอา มัมแม่มัมน้ำ
ตัวนี้ก่อนข้าวเดียว
ตัวนี้ใกล้สุกเลยพี่น้อง
ตัวนี้แป๊บเดียวมันดอก
เอาเดี๋ยวค่อยไปแกะเบิ่งตอนพุ่นเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับสวัสดีอีกรอบสองนะครับพี่น้องเด้อครับกะ ยายหลอนปิ้งเรียบร้อยพี่น้องเนาะหอมหอมเนาะ หอมใบตองว่าซั่น
<coughs> หอมใบตองเด้
พี่น้องมาสิแกะให้เบิ่ง เอาหยังก่อนแม่ เอานี่ก่อนเนาะ
ปลาร้าก่อนแล้วเว้ยปลาร้าก่อน
ปลาร้าก่อนบ่
เออ
ปลาร้าเพิ่นว่าปลาร้าเอานะโอ้นะพี่น้อง
ปลาแดก
เป็นคือสิส่งไปเปื่อยโอ้พี่น้องพุ่นเนาะ ปึ๊บๆแกะแม่
สุกแล้วตัวนั้นก็ได้
สีตัวนี้ไป สีเอาดีกว่าเนาะแม่บ่ต้องเอาออกเนาะ มันจะได้จ้ำ
กินข้าวโคกยังวะ
ข้าวโคกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอุ้ย
จังแซ่บ
คักขนาดนี้ เอากระเทียมเด้ <laughs> มาเด้อมาเด้อแซ่บด้วยกันเด้อพี่น้อง อ้าวแกะนี่ครับพี่น้องต่อมา โอ้อันนี้ก็หอมขนาดว่าเนาะแม่เนาะ
เออ
แนะนำเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสั่งไปก็เอาไปพุ่นน่ะพี่น้องโอ้ย
ปิ้งสุกเลยนี่พี่น้อง
สุกเลยพี่น้องหอมขนาดเอ้าตัวนี้ยังบ่นี่
ตัวนี้กอกหมู
โอ้ตัวนี้แห้งเหลืองหอยๆแม่เออ
น้ำมันมันสิย่อยออกเบิดมันก็สิบ่คือเฮานั่นนะตัวนี้ดิ
อ้าวตัวนี้แกะไหมเอ้าแกะแกะเองตัวนี้ก็
เดี๋ยวแกะแล้วเว้ย ใส่ผู้เดียวแกะแล้วเว้ย
ปึ๊บปื้อบัดนี้
ตัวนี้บ่ใหม่เท่าตัวนี้เว้ย
ตัวใหม่มันสิคักโอ้พี่น้อง
สุกอยู่ตัวนี้ก็ได้
ฮึบ วางไว้เด้อ นำมาเออพี่น้องมาเด้อมาเด้อไส้กรอกหมูกับไส้กรอกเนื้อแล้วก็ปิ้งหม่ำพี่น้องมื้อนี้มาครบสุดเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> มาแซ่บๆนำกันพี่น้องเด้อเอาก็
แจ๊บมันก่อน
แจ๊บมันก่อนร้อยแจ๊บแล้วบ่นี่
<laughs>
อ้าวเดี๋ยวนี้ต่อเอาแม่นี่แล้วได้นี่
บ่
แกะแล้วเอาข้าวเหนียวนี่เอา
โอ้เอา
ข้าวเหนียวพี่น้อง
ข้าวเหนียว
ติ๊บบักไงหนึ่ง
บักใหญ่พี่น้องมาเด้อกินข้าวเที่ยง
ไก่กันมาโซ่โซ่โซ่ไก่ก็ได้
กินอยู่ห่มไผ่เย็น
ๆไก่ก็ได้จับต้มซะเนาะ
ๆคุณน่ะหน่อไม้กันรับทราบอยู่ข้างหลังที่มันหลายค่ะ
นี่เป็นยังไงไก่นี่มา <laughs> กินแม่
ดึกกับเขาใช่
เออจัดเลยแม่มานี่หิวข้าวเลยพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำกันพี่น้องเด้อ
แซ่บๆนำกัน
กินยังก่อนเนาะมันเนาะ
จวด
จวดๆมากระเทียมก็มีผักก็หลายๆพี่น้อง
จวด
ตัวนี้หม่ำดิบ
บ่ได้ซดน้ำมื้อนี้
อันยังก่อนแม่เจ้า
ว้ายก็ไส้กรอกแล้วเว้ย
ไส้กรอกบ่เอา
มามาพี่น้องกินนำกัน นี่โอ้ยจักก็บ่แตกบัดนี้เอ้าแตกแล้วเว้ย
โอ้มันจะเสียด้วยไส้กรอก
ว้ายดังไอ้หอยเด้อเจ้า
เดี๋ยวไอ้หอยเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆนำกันเนาะ
แคนโลดนะมามาพี่น้องกินนำกัน
เบิ่งยายกินก่อนไส้กรอกกันแล้วผมก็ได้ไส้กรอกหมูพี่น้องพูดนะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เหลืองไอ้หอย
เด้อพี่น้องเด้อนะเหลืองหอยๆนี่คือสูตรห่อใบตองมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ
หอม
หอมได้บ่เนี่ยโอ้ผมไส้กรอกหมูแล้วเนี่ยมันแซ่บ
หอม
สุดยอดบ่
เนื้อสุดยอดคือใบอ่อน
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> ก็ปลาแดกนะเอาปลาแดกกับสุกเลยพี่น้องเนาะปิ้งปลาแดกใส่ใบตอง
เสียแล้วมื้อนี้มีแต่แนวใบตองเลย
<laughs> มื้อนี้สูตรใบตองหมูแซ่บว่ะ เนื้อด้วย เนี่ยพี่น้อง หอม
หอมแซ่บ กินแล้วมีแฮงยาว
ๆ ไก่กันหลายพี่น้องเอ้ย ไก่มากินข้าวเป็นหมู่
ข้าวโพดมันก็นี่แบบ นี่ก็สุก มันมีเมนูสุก
ตามมันใส่
เมนูสุกเบิดซุอย่าง บ่สุกจะผัก ก็เอาผักใส่กันพี่น้อง นั่นเด้อ แซ่บๆ นำกัน
อากาศ
ตอนเที่ยงๆ หิวข้าวพอดี
อันนี้หม่ำพี่น้อง หม่ำสุก
โอ้ย มดกัดเลย
ที่เด็ดก็คือปลาแดกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ ขาดบ่ได้คือปลาแดกเลยพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย เนาะ โอ้
ใช่
กวนเหรอวะ คือโหดแต่ว่าไก่วะ
ซื้อไปเสีย ซื้อไปเสีย
อ๋อ คือโหดแต่ว่าไก่วะ
โพด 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 สุดยอดขึ้นมาใส่
โดดซะเลยเป็นออกของแท้เดียวไก่วะ
มันอยากนำติแหละ มันเห็นแสบ
มันอยากกินอยาก
เห็นเหลืองไอ้หอยมันอยากนำ ได้ก็ได้
กำลังหิวข้าวพอดี กวนหักไก่ อันนี้ก็แซ่บได้ไหมเด้อ
เขาสิตัดได้ออกกับบริษัท ย่านม่อนหิวขึ้นบ่สุด
ไส้กรอกก็แซ่บพี่น้อง เรื่องบอกพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้ครับ ทักทายมาได้ครับเด้อ ทั้งแชทแล้วก็ทั้งไลน์พี่น้อง ไลน์แอดนะครับเด้อ ไลน์แอดของไอ้ฮ่องป่งนะครับ ก็ทักทายเข้ามานะครับ แพ็คละ 100 พี่น้องนะครับ ไส้กรอกเนื้อแพ็คละ 100 ไส้กรอกหมูแพ็คละ 100 แล้วก็หม่ำก็แพ็คละ 100 ครับพี่น้อง ทักเข้ามาแล้วครับเด้อ โฆษณากัน <laughs> โฆษณา
แต่ปลาร้าบ่ได้ขาย ใผอยากก็แถมให้อยู่ บายเฮา
แซ่บไส้กรอกหมูอะ
ว่ะ แซ่บของแข็งว่ะ
หอม
เอาไปต้มกล้วยพันหอมเลย บ่คือทอดเด้
ทอดมันหลาย
ทอดมันมันหลาย เหลือศูนย์ เอาแหกปุ๊บอะ ใบตองเนี่ย ใบตองนี่หอมกรอบๆ ในเลยนะ
เนาะ มันหอมเหลือง เหลืองอะไรครับเลยครับเด้อ
ตัวนี้บ่หามเป็นไร แต่ว่าเห็นบอกก็อ่อน มันก็ยุบเด้ ตัวนี้บ่ไหม้ แต่ว่าอ่อนยุบ
ทุ่นเด็ดนะ นะ ช่วงนี้กินกันทุ่นเลยพี่น้อง ทุ่นกำลังงาม
แซ่บดีเนาะ ไส้กรอกว่ะ
ลมเย็นดีเนาะแม่เนาะ มันใต้ฮ่มไผ่พี่น้อง หน่องามงาม ออกหลายกินบ่ทันเลย
แม่น
กินบ่เบิดดอกพี่น้อง มันหลายๆ หน่อไม้ มีพี่น้องมันถามเนี่ย
บ่
อยากกินหน่อไม้
ไม่
ต้มหน่อไม้มาให้กินในว่าซั่น โอ้ ทักเข้ามาเด้อ จำบ่ได้แล้วบัดนี้
แกงไผ่แท้ๆ ดิ
โดนแหละ ตอนมันทักมา มันบ่ขึ้นมา แซ่บ ไส้กรอกหมู
กรอกเนื้อก็ลองมึงแหน่เจ้า
แล้วมันก็แซ่บ
กรอกเนื้อก็แซ่บครับ
แซ่บ เนื้อแซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นเมนูบ้านๆ นะครับเด้อ กินง่ายๆ เนาะ อาจจะบ่รสหรูปานใด แต่ว่าก็แซ่บของแท้แล้วครับเด้อ
ไอ้สิตำปลาหมึกบ่ได้ตำเนาะ เอิ้นซะก่อนนะกำ เว้าก็บ่ได้ดูดอกพี่น้อง หิวข้าวแฮงมื้อนี้ <laughs> ได้กินก็กินซะก่อน
หิวข้าว หิวข้าวช่วงนี้
หิวข้าวแฮง ได้ทักทายดูเลยสะเนาะ หิวข้าว กินอิ่มแล้วก็ยังทักทาย โอ้ย เป็นหยังเนาะบัด
มันคาเสือก
นั่น
เฮ็ดใหม่ๆ ได้พี่น้องเนาะ
ตัดขึ้นก็
เฮ็ดใหม่ก็ย่างเลย
เฮ้ย ไฟฟูจนสำคัญเลย ระวังมึงเด้อ ระวังมึงเด้อ นั่น บักนี่ บักนี่สำคัญ
เดี๋ยวจับตุ่มนะ แซ่บอ่ะเนาะ ตัวนี้ย่างบ่เหลืองเลยว่ามันก็คักเลยนะเนาะ
บ่เหลืองแต่ว่ามันสุกอยู่ มันก็ยุบ หิวข้าวแฮงอยู่ว่ะ แล้วปิ้งก้นก็บ่สุกบ่เหลือง จ้ำปลาแดกบ้านเฮาก่อน
จ้ำค่อย
มันสุกเด้อ มันติดขา มันก็ย่านมันเค็ม
มันเปื่อยเนาะ ปลาแดกนี่คันย่างสุกหลายมันเปื่อยพี่น้อง
เปื่อย
บ่บอกไว้ก่อน หิวข้าวแฮง ก็ฝากพี่น้องนำนะครับ ผู้ใดสั่งไปกินก็ไส้กรอกเนื้อ ไส้กรอกหมู หม่ำนะครับ ก็เอาไปห่อใส่ใบตองคือกันนะครับ แล้วลองมานะครับเด้อ สูตรนี้เด็ดอีหลี รับรองว่าอร่อยพี่น้อง
หอม
มันหอม น้ำมันก็บ่หลาย มันหอมใบตอง
หอมใบตอง มันก็กินเขาจะพอจะแม่เขา กินผักก่อน ห่อ
ไม่ควรนะแก เดี๋ยวจะไปเข้ากันไหม
มันสิมาทอดไส้กรอกไปกิน
เดี๋ยวหอยมันจะแซ่บ โอ้ แซ่บเลย ไส้กรอกหมูเนาะ
ได้กินมากก็อิ่มเลยว่ะ
อิ่มเหมือนกัน อิ่มได้ไหม
หวานเนาะ
หวานดี
ไส้กรอกหวาน
หวาน
ผู้เทื่อมีตั้งแต่ทอดเอามันน่ะบ่แซ่บคืออันนี้ ก็เลยว่าเฮ็ดตัวนี้แล้วมันก็นำไม่เลื่อนกันหลาย
นึ่งหลายหน่อยเนาะ
คนละที่พี่น้องเอ้ย กับทอด
คนละอย่างเลยพี่น้อง
ผู้เชื่อมักง่ายเอาจะทอด
จักอีกนิดหน่อยนะ กินเอาไหมจ๊ะ
อิ่มเลยเด้
ทำถ่ายอิ่ม
เขายังอยากกินน้ำด้วยพี่น้อง สุดยอดเลย คือใบอ่อน
มีแต่แนวแซ่บพี่น้อง หม่ำเอาแซ่บ ไส้กรอกเนื้อก็แซ่บ ไส้กรอกหมูก็แซ่บ โอ้
แม่น มันยังอยู่ฮ่มไผ่เย็นซวยๆ อยู่ ตอนเที่ยงๆ โลด
ตัวนี้จะได้
จังใดกะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
หยัง
ตอนนี้บ่ขาวแล้ว ดำเฮาก็แล้ว
เล่นมุกบ่ได้ โอ้ ได้บัดนี้
ดำนาเฮาก็แล้วก็เลยดำ ต่อไปนี่สิขาวอยู่ดอก
ดำเพิ่นว่า อ่ะ นี่พี่น้อง ว่าหยัง อ่ะ ครับ
เอาอยู่บ่แพ้เว้ย
คลิปนี้นะครับ เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง ก็ได้ไส้กรอกเนื้อ ไส้กรอกหมู แล้วก็หม่ำพี่น้อง แซ่บของแท้นะครับเด้อ เอามาลองเบิ่งนะพี่น้อง เอามาลองใส่ห่อใส่ใบตองเนาะ หอมหอม ไส้กรอกหมูนี่แซ่บอีหลี แล้วก็อันนี้ก็ห่อใส่ใบตอง โอ้ แซ่บ แซ่บของแท้พี่น้อง ก็ฝากพี่น้องนะพี่น้องเด้อ ฝากแพ็คละ 100 นะครับพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็มีเรื่อยๆ แต่ว่าคือสิเฮ็ดไว้อาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณวันที่ วันพุธเนาะแม่เนาะ
แม่น
วันพุธพี่น้อง เฮ็ดวันพุธ วันพฤหัสก็ส่งได้นะครับ ก็อาจสิบ่ได้เฮ็ดดูคือแต่ก่อน เพราะว่าช่วงหั้นก็คาดำนานะพี่น้อง แต่ว่าก็แล้วอะล่ะ เอาก็อาจจะได้ก็ฝากพี่น้องนะครับเนาะ ฝากกดติดตาม หรือว่ากดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งนะครับ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel เอาครับ แม่หลอนคุยหยังกับพี่น้องบ่
ฝากพี่น้องคือเก่าล่ะพี่น้อง ไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อ แล้วก็หม่ำเด้อ จั่งใดก็ได้ คันต้องการก็ทักมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หั่นล่ะพี่น้อง
โฆษณาดีเนาะยาย
แล้วก็ กดกระดิ่งและ
เอาครับ
พี่น้องหลายๆ
ครับผม คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวพ้อคลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ